สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัญจนาพวงประชัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองวาปีปทุม ตามที่โรงเรียนเมืองวาปีปทุมได้ส่งผลงานการประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนเมืองวาปีปทุม ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ผ่านกิจกรรม จิตอาสาถังขยะยิ้มได้ หัวใจรักการอ่าน บริการสู่ชุมชน คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน นักเรียนและชุมชน ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรม จนส่งผลสำเร็จ ให้นักเรียนมีจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี ด้านที่หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนเมืองวาปีปทุม มีความตระหนักและเข้าใจว่าการเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน โดยได้ร่วมกันส่งเสริมทักษะในการอ่าน ผ่านกิจกรรมอาสายุวบรรณารักษ์ ให้เพื่อนๆ น้องๆ สนใจและให้ความสำคัญของการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ และได้นำกระดาษที่ไม่ใช้ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม สอง ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี โดยโรงเรียนเมืองวาปีปทุม สนับสนุนส่งเสริมนักเรียนในด้านการจัดการเรียนการสอน และจัดทำสื่อการเรียนการสอน ที่เป็นที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีองค์ความรู้ในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง การนำขยะมารีไซเคิล ส่งเสริมพัฒนาการอ่าน ผ่านกิจกรรมยุวบรรณรักษ์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตอาสาในการเป็นพลเมืองดี ด้านการรักการอ่าน ผ่านการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง โดยใช้นวัตกรรมถังขยะยิ้มได้ The bins are smiling นักเรียนสามารถแยกขยะได้ถูกต้อง และมีความสนใจในการอ่านก่อนทิ้งขยะเพิ่มมากขึ้น ครอบครัวส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนรู้จักและปฏิบัติตนในการแยกขยะทิ้งลงถังให้ถูกต้อง พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะในการอ่าน ชุมชน สนับสนุนส่งเสริมนักเรียนในการบริการถังขยะและแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อให้สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ สาม การเป็นพลเมืองดี คือ เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ นักเรียนโรงเรียนเมืองวาปีปทุม เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาถังขยะยิ้มได้ หัวใจรักการอ่าน บริการสู่ชุมชน นักเรียนทำด้วยความมีน้ำใจ และความเอื้ออาทร โดยทำกิจกรรมผ่านกลุ่มยุวบรรณารักษ์ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ชวนน้องอ่าน กิจกรรมถุงขยะยิ้มได้ กิจกรรมขยะรีไซเคิล
นี่แน่
นี่โม เธอจะทิ้งขยะลงพื้นอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
ใช่ใช่ในโรงเรียนของเรามีถังขยะตั้งมากมายหลายสี เราต้องช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังเข้าใจไหม
อ๋อ เข้าใจแล้ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าค้นคว้าสิ่งใหม่ด้วยหัวใจรักการอ่าน
บริการสู่ชุมชน
กิจกรรมนี้เราได้น้อมนำแนวคิด
จิตอาสาทำดีด้วยหัวใจของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาปรับใช้
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าถังขยะยิ้มได้
The Bin Are Smiling
เอ๊ะ แล้วทำไมถังขยะมีตั้งมากมายหลายสีล่ะ
อ๋อ ก็เพราะว่าการคัดแยกขยะจะทำให้โลกของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นยังไงล่ะ รู้ไหมรู้ไหมถังขยะแต่ละสีทำหน้าที่ต่างกันนะ
ยังไงเหรอ
สีน้ำเงินรีไซเคิล สีเขียวขยะมูลฝอย สีเหลืองขยะทั่วไป และสีแดงขยะอันตรายยังไงล่ะ
ว้าว ดีจังเลย ดีจังเลย
อุ๊ย ดูนั่นสิ มีทั้งรูปภาพและคำศัพท์ภาษาอังกฤษติดอยู่ด้วยนะ
ใช่ใช่เราจะพาพวกเธออ่านนะ Can
กระป๋อง
Leaf
ใบไม้
Plastic bag
ถุงพลาสติก
แบตเตอรี่
ถ่านไฟฉาย
ว้าว
ว้าว ดีจังเลย ดีจังเลย
นอกจากนี้กิจกรรมถังขยะยิ้มได้ เรายังได้นำไปบริการสู่ชุมชนอีกด้วยนะคะ
โอ้ยฝนนอฝน คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไป เอาใจยากนอ เอ๊ะนั่นข้อความอะไรนะลองไปอ่านดูดีกว่า
จากการที่โรงเรียนเมืองวาปีปทุม ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรม จิตอาสาถังขยะยิ้มได้ หัวใจรักการอ่าน บริการสู่ชุมชน ส่งผลให้คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน นักเรียน ชุมชน มีจิตอาสาด้วยหัวใจ ด้วยการเป็นพลเมืองดี ขอบคุณค่ะ